ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับสิทธิศักดิ์นะครับหนึ่งหกแปดพยากรณ์แฟนเพจนะครับ คนเดิมคนเก่านะครับของพ่อแม่พี่น้องเนี่ยแหละนะครับ วันนี้ก็จะมานะครับพยากรณ์ในส่วนของเส้นนะครับ เส้นใจนะครับ เส้นใจที่วิ่งมานะครับ แล้วก็ไปเป็นสาม สามแง่งหรือสามแฉกหรือตีศูนย์นะครับ บางตำราก็บอกว่าตีศูนย์ตรงเนินพฤหัสนะครับ ลักษณะแบบนี้จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวก็จะพยากรณ์ให้ดูนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ก็เหมือนเช่นเคยนะครับ จะให้ดูเส้นหลักนะครับ ในในชีวิตของเรามันก็จะมีเส้นหลักเนาะ เส้นแรกก็จะเป็นเส้นชีวิตนะครับ เส้นชีวิตนะครับ ดีดีหรือไม่ดีก็คือจะต้องไม่มีเส้นมาตัดนะครับ หรือจะต้องเส้นจะต้องไม่ขาด หรือเส้นจะต้องไม่เป็นเกาะนะครับ อันนี้ก็จะถือว่าเส้นชีวิตนะครับของเราดีนะครับ แต่ถ้าลักษณะเส้นนะครับชีวิตขาด หรือมีเส้นตัดตัดนะครับ หรือมีเกาะก็จะไม่ดีนะครับ ส่วนเส้นที่สองนะครับ เส้นสมองนะครับ เส้นสมอง ยิ่งยาวยิ่งดีนะครับ เส้นสมองเนี่ย ก็จะทำให้เจ้าของลายมือ มีปฏิภาณไหวพริบนะครับ มีความเฉลียวฉลาดเนี่ยแหละรู้เท่าทันคนดีนะครับ เส้นสมอง แต่ลักษณะของเส้นนะครับของท่านหากสั้นนะครับ สั้นสมมุติว่าสั้นครึ่งมือนะครับ ตกตกตรงเนี่ยแหละอังคารต่ำก็จะไม่ดีนะครับ สมองก็จะเป็นคนที่ไม่ค่อยทันคนนะครับ หรือเอาง่ายๆคือสมองไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้ายาวแบบนี้นะครับ ก็จะแสดงว่าปฏิภาณไหวพริบนะครับ ความเฉลียวฉลาดก็จะดีนะครับ ในส่วนของเส้นสมอง ต่อมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเส้นที่จะมาพยากรณ์วันนี้ก็คือเส้นใจนะครับ หรือเส้นจิตใจนี่แหละนะครับ ที่วิ่งไปแล้วก็แตกเป็นสามง่ามนะครับ ตรงเนินพฤหัสนะครับ แล้วก็ลักษณะบางคนนะครับ อาจจะวิ่งมาอยู่ใต้นะครับ นิ้วกลางนี่แหละ หรือเนินเสานะครับ ถ้ามาอยู่แค่นี้นะครับ ก็จะแสดงว่าเป็นคนชอบเก็บตัวนะครับ ไม่ค่อยชอบเข้าสังคมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเส้นใจหรือเส้นจิตใจนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับ เส้นตัวนี้นะครับ วิ่งมานะครับ วิ่งมาตรงนี้นะครับ แล้วก็แตกนะครับ สาม สามแง่งนั่นแหละ หรือสามแฉกนั่นแหละนะครับ แตกตรงบริเวณเนินพฤหัสนี่แหละนะครับ นะครับ ลักษณะแบบนี้แหละนะครับ แตกตรงเนินพฤหัสนะครับ ในส่วนของการพยากรณ์ในส่วนของลักษณะแบบนี้นะครับ เขาเรียกว่าเส้นใจนะครับวิ่งไปนะครับ เป็นเครื่องหมายตีศูนย์ตรงเนินพฤหัสนะครับ หรือแตกสามง่ามนะครับนั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับลักษณะนี้นะครับเขาก็จะบอกว่านะครับ เขาบอกว่าก็จะบุคคลคนนั้นนะครับ ก็จะมีความรู้นะครับ ความสามารถนะครับ ของตัวเองเนี่ยก็คือ เป็นคนที่มีความรู้นะครับ แบบลึกซึ้งเนี่ยความสามารถนะครับ สองนะครับก็จะเป็นลักษณะของ เป็นผู้นำนะครับ ชอบเป็นผู้นำคนแล้วก็ก็จะมีผู้ติดตามเพราะว่าในส่วนของ ปฏิภาณไหวพริบนะครับ หรือความเป็นผู้นำเนี่ยเด่นชัดนะครับ ก็เลยมีคนนะครับ ติดตามเยอะนะครับ ข้อที่สามนะครับ เป็นบุคคลที่มี ความคิดริเริ่มนะครับ สร้างสรรค์ ในส่วนของไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานนะครับ หรือเรื่องส่วนตัวนะครับ เขาก็มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะครับ แล้วก็ข้อที่สี่นะครับ ก็จะเป็น ก็จะมีความมั่นคงนะครับ สำหรับเรื่องของการเงินนะครับ บุคคลคนนี้ก็จะมีความมั่นคงนะครับ เกี่ยวกับการเงินนะครับ ข้อที่ห้านะครับ ข้อสุดท้ายนะครับ คู่ครองนะครับ ก็จะช่วยนะครับสร้างนะครับ หรืออุปถัมภ์ค้ำชูนะครับ ผลักดันนะครับ จนในส่วนของครอบครัวนะครับ ก็จะมีความสุข ครับ ความเจริญ มีความร่ำรวยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการพยากรณ์ในส่วนของเส้นนะครับ เส้นใจนะครับ วิ่งไปแล้วก็แตกเป็นสามง่ามนะครับ หรือลักษณะเหมือนคล้ายตีศูนย์เนี่ยนะครับ ก็จะทำให้บุคคลคนนั้นนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ สมบูรณ์แบบนะครับทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเป็นผู้นำคนนะครับ เรื่องของความร่ำรวย เรื่องของการเงินนะครับ เรื่องของความคิดริเริ่มนะครับสำหรับ ในส่วนของการพยากรณ์ในส่วนของเส้นใจนะครับ แตกสามง่ามนะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ